เออมาแล้ว
เอาเอาแบบเล่นเอาจริงหรือว่าเล่นเอาจริง
ยังไงก็ได้อะเอาจริงก็ได้
เราไม่รู้
ถ้ามันเกิน ถ้ามันเกินหนึ่งนาทีเราจะเอาลง YouTube แต่ถ้าไม่เกินเราจะเอาลง TikTok แล้วก็ YouTube ด้วย
เราเล่นให้ด้งชนะเลยนะคะใช่ปะไม่ไม่ไม่เอาดีกว่า
ลองดูจะไหวไหม หมายถึงเราอะจะไหวไหม
เท่มากเท่มอะด้งเท่มากเลยอะ
โอ้ยดุ้งมันจะเกิน จะเกินหนึ่งนาทีแล้ว <laughs> กูเคเกินแล้วไม่เป็นไรหรอก
เราเอาจริงแรงก็ มันก็เกินละ โอ้ยแหลกอะ
โอ้จริงเราโคตรแหลก เฮ้ยเราบินได้อยู่นะ ตอนเนี้ย <laughs> ที่เราเห็นคือเราบินได้อยู่ตอนนี้ มาเรากลับมาเป็นปกติ โอเคเราชนะ
เรายังแหลกอยู่ไง
โอเค
หนึ่งส่วน